ครับ วันนี้เราก็อยู่ตรงที่อเมซอนของประเทศลาว แขวงคำม่วนนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เราจะไปสั่งนะครับ เอาคาปูเย็นหนึ่งแก้ว อเมริกาโน่หนึ่งแก้ว
ฮ้อนหรือเย็น
เย็น
ใส่น้ำตาล
ใช่
มา อ่านมาน้ำตาล
ใช่ เพื่อนสั่งไปแล้วยัง สั่งไปแล้ว เป็นสี่แก้วนะ
โดย
73 บาท
คาปูชิโน่ฮ้อน ข้าวปูหวาน ข้าวหวานเด้อ
ก็บรรยากาศอเมซอนที่ปั๊มน้ำมันครับผม ตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเอากาแฟคาปูชิโน่ที่สั่งไปห้าแก้ว เป็นเงิน 90,000 กีบ ห้าแก้ว 90,000 กีบครับ ใช่ครับ ไม่ บ่ใส่ นั่นแหละ
คาปูชิโน่เย็น
ใช่ ใช่
เก็บไอ้นี่ได้ไหม แป้งได้ไหม
คนละประเทศหรือเปล่า มา ของใคร คาปูของพี่ คาปู โอเค เอสเปรสโซ่
เงิน 27,000 กีบ เป็นเท่าไหร่
อ่ะ โอเค ครับ บ๊ายบาย มีของแถมด้วยครับ เป็นกระเป๋าใส่ปากกา เครื่องเขียน
ซื้อครบกี่แก้วคะ
ห้าแก้วแถม ใช่ไหมครับ ซื้อครบห้าแก้ว
ซื้อสอง
ซื้อสองแถมหนึ่ง อ๋อ โอเค ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ ครับ
ได้คือนี่เด้
หน้าร้านขายขนมขายอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน ปตท. ตอนนี้น้ำมันก็ยังไม่มีคนมาเติมอยู่นะครับ น้ำมันพอมีครับ